หลายคนชอบเหลือเกินในการเอาเวลามาหารจำนวนข้อนะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดมหันต์ ครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่าจุดตายหรือว่าจุดพลาดนะครับของน้องๆส่วนใหญ่ที่สอบตัวของ GAT กับ เก้า วิชาสามัญนะครับนั่นคือเรื่องของการบริหารจัดการเวลาครับหลายคนชอบเหลือเกินในการเอาเวลามาหารจำนวนข้อนะครับซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดมหันต์เพราะแต่ละ part มีความยากง่ายไม่เท่ากันนะครับและที่สำคัญเลยหลายคนไปพลาดตกม้าตายครับในส่วนของ reading passage เพราะไม่รู้ว่าต้องรู้ศัพท์แค่ไหนเพื่อให้อ่าน reading ออกซึ่งแน่นอนนะครับ หลายๆ คนก็คิดว่าต้องรู้กันเป็นพันสองพันคำหรือเปล่า ในขณะที่จริง ๆ ครับ มันมี high frequency words หรือว่าคำที่มีความถี่ในข้อสอบเนี่ย ซึ่งน้องจะไม่รู้เลยหากน้องไม่ได้ลองสอบ mock exam ที่กำลังจะมีขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอน part ศัพท์รวมถึงการบริหารจัดการเวลา สอง part นี้คือตัวที่ทำให้เด็กตกม้าตายเยอะที่สุดเลยครับ